สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเอ่อหนุ่มรูปหล่อคนหนึ่งนะครับ เป็นหนุ่มบ้านกระพี้
อ่า
ชื่ออะไรลูก
ชื่อกิวครับ
ชื่อกิว
ใช่ครับ
เอ๊ะชื่อแปลกๆ
เอา
<laughs> ชื่อแบบวัยรุ่นวัยรุ่นเนี่ย
ใช่ครับกิวครับกิว
ส สไตล์ฝรั่งนะ <laughs> เอ่อตอนนี้หนุ่มตอนนี้เคยเรียนศิลป์ที่นี้
เคยเรียนศรีธานีครับตอนสามปีที่แล้ว
อยู่ อยู่อยู่ปีตอนนี้เรียนอยู่กันไหนยังไง
ตอนนี้เรียนอยู่มหาลัยขอนแก่นครับปีที่สี่ครับ
อืมเอกอะไรลูก
เอกประมงครับ
เอกประมง
อ่าคณะเกษตรสาขาประมงครับ
โอ้คณะเกษตรแสดงว่าสาขาใหญ่มากมีหลายสาขาคณะเกษตร
มีทั้งหมดแปดสาขาครับ
มีอะไรเรื่องบ้าง
มีพืชไร่พืชสวนปฐพีส่งเสริมแล้วก็อ่าอะไรอะนวัตกรรมครับ
อืม
แล้วก็ประมง
ทำไมทำไมถึงชอบมาเรียนทางประมง
ตอนนั้นตอนนั้นอยากทำงานที่เกี่ยวกับปลาครับชอบชอบอะไรที่เกี่ยวกับน้ำ
อืมเดี๋ยวนะอยู่โคราชเนี่ยลืมภาษาโคราชนะหรือพูดภาษาลาว
ลืมภาษาโคราชครับพูดแต่ลาวครับ <laughs>
เอาพูดลาวได้เลย <laughs> อยู่กับแกนโดนครับเอ่อที่นี่ไปเรียนเนี่ยชอบเนาะตอนที่เราเรียนอยู่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ยคิดชอบไหมหรือว่ายังไม่คิดชอบหรือมีอะไรผกผันให้ให้อยากเรียนคณะประมง
ใช่ ตอน ตอนมสี่ยังยังครับแต่ตอนมห้าเริ่มเริ่มเริ่มชอบอะไรที่เกี่ยวกับปลาแล้วครับแบบว่ามันมันปลาดูเหมือนว่าเป็นลักษณะที่แบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เราเข้าไปเรียนจริงเหมือนเหมือนไม่ใช่ครับอย่างนั้น
หรือ ปลาน่ารัก
<chuckles>
<laughs> เหรออ๋อ
ใช่ครับ
ทีนี้ก็พอมาเราเอนทรานซ์ใช่ไหมก็เรียก admission ไหม
รอบอะไร ทีแคส ครับตอนนั้น ทีแคส
ทีแคทอ๋อก็สอบติด
อันนั้นติดรอบแรกครับรอบ portfolio ครับ
อืมไปเรียนอยู่ได้เอ่อตอนนี้ปีสี่แล้ว
ปีสี่แล้วครับ
ได้ข่าวดีว่าจะไปเมืองนอก
ใช่ครับ
ยังไงหรอ
คือผมได้ทุนไปทุนแลกเปลี่ยนของของมหาลัยครับไปประเทศมาเลเซียครับ
อืม
มหาลัยตรังกานูครับเกี่ยวกับ
มหาอะไรนะ
ตรังตรังกานูครับ
อ๋ออยู่ที่ประเทศมาเลเซีย
ใช่ครับ
เอ้ามันมีชื่อเสียงนี่โด่งดังหรือว่ามีความนิยมหรือมีชื่อเสียงด้านไหนยังไงในประเทศ
เอ่อมหาลัยที่ไปเนี่ยคือเป็นมหาลัยที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับด้านประมงครับด้านวิจัยทางด้านประมงของมหาของมาเลเซียประเทศเขาครับ
อื ม
ซึ่งโด่งดังที่สุดในมาเลเซียครับ
อืมเขาเราเสียค่าใช้จ่ายอะไรไหม
ไม่เสียครับคือเราได้ทุนไปจากมหาลัยขอนแก่นครับเลยไปมาเลเซียเขาให้ทุน
อืม
support เราตั้งแล้วก็มีทุนจากมาเลเซียให้ให้ให้ผมด้วยครับ
อืมก็อยู่พอกินเขาก็ให้เนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะโอกาสน้อยคนน่าจะได้เนาะ
ใช่ครับ <chuckles>
เนาะนี่ก็ ส่วนตอนนี้เรามีความรู้ด้านด้านปลาเนาะ
ใช่
สามารถทำอะไรได้ถึงเกี่ยวกับปลาจะจบปีสี่ละทำอะไรถึง
ถ้า ตอนนี้ก็เป็นเรื่อง ถ้าเชี่ยวชาญก็เป็นด้านเพาะครับ เรื่อง breeding เพาะ แล้วก็
breeding ผสมเทียมผสมพันธุ์
ใช่ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมไปทำคือเรื่องสตาร์ตอัปเกี่ยวกับน้ำครับ เกี่ยวกับพวกเครื่องจัดการน้ำ เครื่องวัดคุณภาพน้ำครับ
อืมอ๋อคือถือคล้ายๆเป็นโมเดล
Model ครับ เป็นไอเดียขึ้นมา แล้วเราก็ไปทำให้มันเป็น ออกมาเป็นรูปแบบจริงครับ
อืมเป็นงานวิจัยเล็ก
อ่า ใช่ครับ เป็น model ที่กำลังจะออกสู่ตลาดในปีหน้าครับ อันนี้คือกำลังวิจัยไปเรื่อย ๆ ครับ
ๆเหรอ
ใช่ครับ
เราก็ช่วยกันคิดหรือคิดคนเดียว
อ่า ตอนแรกคิดอยู่ สอง คนครับ แล้วตอนนี้มีเป็นทีมครับ เหมือนว่ามีอ่า ตอนนี้มี
อ๋อ
ม.ราม แล้วก็ ม.ศรีนครินทร์ แล้วก็ ม.เกษตรครับ เป็นร่วมทีมกัน
อืมทำทำอะไรวิจัยอะไร
อ่า เป็นเครื่องวัดคุณภาพน้ำทั้งหมด หก ค่าครับ แล้วสามารถปรับ ปรับคุณภาพน้ำได้เองครับ
อืมเหรอ
ใช่ครับ อันนี้เป็นโครงการที่แข่งกับ
โอ้
Startup Thailand Thailand League สอง ได้ไประดับภาค สอง สอง ปีติด
อืมโอ้แสดงว่าฝีมือเหมือนกันเนี่ย
ครับ
แต่มันนวัตกรรมซึ่งเขาได้ยอมรับใช่ไหม
อ่า ยอมรับครับ
ครูก็ไม่ค่อยเข้าใจหมายถึงทดสอบปริมาณไอ้ความความขุ่นความ
อา อ่าคุณภาพของน้ำถ้าเกิดคุณภาพของน้ำมันเสียปุ๊บ
ออกซิเจน
แล้วเครื่องตัวนี้จะแจ้งเตือนมาเลยว่าเราต้องทำยังไง อะไรยังไงครับ
อืมก็ถือว่าเราเป็นใช้อิเล็กทรอนิกส์ประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ เหมือนเป็น อ่า ตัวโม เอ่อ model ครับ เป็นบอร์ดเข้าไป เป็นบอร์ด
อ๋อเช็คใช่ไหมอืม
ใช่
ก็ถือว่าเราก็มีไอเดียแต่นี่ไปเรียนมหาลัยเป็นยังไงเป็นจะถามว่าไงมคนี่เรียนเราเด็กเราความรู้เต็มเต็มเหนียวเต็มที่ไหมไปเรียนสายประมง
มข. นี่จะเป็น ถ้าประมง มข. จะเป็นด้านน้ำจืดครับ เป็นแบบน้ำจืด
อ๋อน้ำจืดเพราะไม่มีน้ำเค็มเนอะ
<chuckles> ใช่น้ำเค็มจะมาสอนตอนปี
แต่นี่
สาม ครับ แต่เป็นพวกพื้น ๆ ฐานครับ แล้วเวลาฝึกงานจะแบบฝึกได้ มีปี หนึ่ง ก็ฝึกอยู่ใน ใน ในหมวดเลยครับ เป็นหมวดของมหาลัย มข.แล้วปีสอง
อืม
จะเป็นฝึกน้ำ น้ำจืด ปี สาม จะเป็นฝึกน้ำเค็มครับ
อืมทีนี้ก็แต่ถ้าเราจะได้ทุนเนี่ยไปขอนแก่นนี่ก็ไปได้ได้น้ำเค็มล้วนๆเลยใช่ไหมน่าจะใช่ไหมที่จะไปมามาเลเซียนะ
ได้ทุน อ่า ใช่ครับ เป็นเกี่ยวกับด้านทะเลเลยครับ เกี่ยวกับทะเลล้วน ๆ เลยครับ
อืมประสบการณ์คงจะมากขึ้นนะเราเนี่ยนะอืมก็หวังว่าประสบการณ์จะพอกพูนทำให้เรามีความรู้ทำอาชีพได้ดีขึ้นเราไปจะไปมาเลย
ใช่ ไปวันที่ หนึ่ง ครับ หนึ่ง กันยาครับ
วันนี้วันที่อะไร
วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด
โอ้ ใช่ ไปแล้วครับ
หนึ่งสี่วันเดินทางซื้อตั๋วเข้าวงก็มีเรียบร้อย
<chuckles> ใช่ครับ
หรือมหาลัยหรือโครงการก็จัดให้
จัดจัดการให้หมดแล้วครับ
เนี่ยโอ้โหยอดเยี่ยมเลยครับ ภูมิใจท่านี้ได้คิดว่าได้ดูตารางอบรมดูเอ่อดูคอร์สสัมมนาไปอะไรจะทำไงเออไปยักนานไปนานไปเลย
ไปเวลา หนึ่ง เดือนครับ
ไปหนึ่งเดือนได้ได้ดูคอร์สที่เขาจะฝึกให้เราไหม
คอร์สจะเป็น เขาให้ผมสนใจเรื่อง เรื่องกุ้งครับ เขาเลยจัดคอร์สเป็นเรื่องกุ้งให้ผมโดยเฉพาะเลยครับ กุ้งไปทำวิจัยกับ ป.โท ครับ ป.โท อยู่นู่น แล้วก็
กุ้ง
สิบห้า วันครับ แล้วอีก สิบห้า วันอะจะเป็นเราไปศึกษาทางทะเลครับ ทางทะเลของมาเลเซียไปลงทะเล
อืม อื มโอ้ถือว่าเป็นความเพิ่มประสบการณ์อย่างอย่างดีให้กับเราเนาะ
เปิดประสบการณ์สิ่งใหม่
เพราะ
ๆ <chuckles>
เนาะ ท่านปานี่เราก็พอรู้มากแล้วกุ้งอาจจะยังดูน้อยใช่ไหมไปหาเพิ่มประสบการณ์
ใช่ครับ
ใช่ไหมอืมแต่ว่าคือการเรียนมันก็ไม่สิ้นสุดเนาะไปเรื่อยเดี๋ยวเดี๋ยวหอย <chuckles> เดี๋ยวกบเดี๋ยวเขียดอะไรแต่ประมง
ใช่ครับ มันมีหลายหลายอย่าง
เนาะ
สัตว์น้ำ อะไรที่เป็นสัตว์น้ำเนี่ย
อันนี้ก็
คืออยู่ในประมงหมดเลยครับ <chuckles>
เนาะโอเคอันนี้ก็ได้ประสบการณ์ดีๆอันนี้มาเล่าสู่ให้ฟังทีนี้สมมติว่าจะแนะนำรุ่นน้องๆในศรีธานีก็ได้อะหรือโรงเรียนไหนที่จบม หกเอ่อลู่ทางในการเรียนทางทางประมงหรือทางเกษตรอะที่เรามันมีโอกาสเจริญก้าวหน้าหรือสร้างอาชีพให้เราได้ดีขนาดไหนยังไงที่ที่เรามองออกตั้งปีสี่แล้วก็ก็จะหางานทำละลองแนะนำหรือว่ามันทางก้าวหน้าเป็นยังไงบ้างลองหรือว่าทางอาชีพเป็นยังไงลองเล่าให้ฟัง
คน คนไหนที่แบบสนใจเรื่องประมงครับ แล้วแบบมีใจรักเกี่ยวกับปลา หรือไม่ ตอนนี้ ตอนนี้คือตลาดประมงอะ ขาด ขาด ขาดพวกนักวิชาการประมงอยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำจืดหรือน้ำเค็มครับ
อืม
ถ้าคนไหนสนใจที่อยากทำงานเกี่ยวกับ อ่า แหล่งที่ทำงานที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ เช่น ทะเลครับ
อืม
ก็ ส ก็สนใจหรืออะไร ส สามารถสอบถามได้นะครับ ครับผม
อืม <chuckles> หนุ่มอะไรนะหนุ่มหนุ่มกิ้ว
<chuckles> กิวครับ
กิวกิวชื่อจริงชื่ออะไร
Chawanwit Domklang ครับ
ชวานวิทย์
ใช่ครับ
ด้อมกลางคนบ้านกะพี
ใช่
กะพีอยู่แถวไหนอำเภอโนนสูง
ครับ อยู่โนนสูงครับ อยู่หลังโรงเรียนเลยครับ
อยู่แถว หลังโรงเรียนโนนสูงที่นี่ตำบลโนนสูงอำเภอโนนสูงโคราชครับก็เพิ่มอันนี้มารู้จักหนุ่มเอ่อวาดฝันอนาคตจะทำอาชีพด้านประมงนี่ไหมหรือยังไง
ทำประมงครับ
เหรอ
มันเกี่ยวกับ ครับ
หรือจะไปเป็นนายแบบเห็นรูปร่างหน้าตาดีรูปหล่อ <laughs> โอเคครับอันนี้ก็เอ่อสิ่งดีๆมอบให้กับพี่น้องบ้านเรานะครับลูกหลานเผื่อใครจะสนใจด้านด้านอาชีพประมงเนาะ
ใช่ครับ
เนาะแต่ในบ้านเราก็บ้านเรานักวิชาการประมง
บ้านเรา
ถ้าเราจะมาพัฒนาได้ไหมถ้า
ได้ครับ ได้ครับ เกี่ยวกับน้ำจืดได้ครับ
ได้อยู่เนาะ
ใช่
อืม
เพราะว่าในโนนสูงก็ยังไม่ค่อยเห็นมีคนเลี้ยงปลา มี มีอยู่ใช่ไหมครับ ปลาหมอตอนนั้น
ปลาหมอตรงแต่ว่าเหมือนกับมันเค็มแต่นะเค็มมันเค็มมาเค็มมากตามมาเราเวลาหน้าแรงเค็มเค็มครับแต่ปลาหมอเขาเรียกปลาหมอชุมพร
น้ำไม่ดี ใช่
ขัดเพจหรืออะไรเนี่ย
ครับ
เนาะเพราะนั้นก็ใครสนใจที่จะมาปรึกษาเรื่องปลาติดต่อหนุ่มกิวได้
อา <chuckles>
จบจะจบแล้วครับเนี่ยอีกอีกกี่เดือนจบเลย
อีกเทอมหนึ่งครับ
ถึงจะประมาณมีนาเมษา
อีก ใช่ครับ
ก็จบแล้วครับขอขอเบอร์โทรศัพท์ติดต่อเผื่อน้องๆจะสอบถามเรื่องการเรียนต่อในมขเป็นยังไงหรือประสบปัญหาเรื่องปลาอ่ะบอก
อ่า เบอร์โทรนะครับจะเป็น ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก ห้า นะครับ
อืม
Facebook Chawanwit Domklang ครับ ภาษาอังกฤษนะครับ
จะเขียนยังไงเนี่ย
C H A W A N W I T ครับ แล้วก็ D O M K L A N G ครับ
โอเคครับอันนี้ก็ประสบการณ์ดีๆมอบให้กับคนที่อยากวาดฝันเป็นอาชีพประมงก็เป็นไกด์ไลน์คนหนึ่งครับโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ